มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อของผมเนี่ยเป็นคนตากครับแต่ว่าแฟนผมเนี่ยเป็นคนสิงห์บุรี พานางมาเที่ยวเพราะว่าที่ม่อนหมอกตะวันเนี่ยก็
โอ้
รู้กันอยู่แล้วว่าที่นี่ดี หมอกมาสวยไม่แพ้ภูทับเบิกกับเขาค้อเลย ก็เลยต้องพานางมาให้ได้ครับผม
คือ ตากเราไม่แพ้ใครใช่ไหม
ใช่แน่นอนครับ
แล้วปกตินี่ มาเที่ยวบ่อยไหมฮะ
สำหรับผมเนี่ยก็ไม่บ่อยมากครับผมแต่ว่าแฟนผมเนี่ยเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็เลยอยากพามาที่นี่ก่อนเลย
อ๋อ
วันครบรอบค่ะวันครบรอบ
อ๋อวันครบรอบ
หนูจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้นครบรอบใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้ว ก็ถือว่าบังคับอะไรใช่ไหม
ใช่คืนมาเลย
อือ ไม่ได้บังคับใช่ไหม
อืม
<laughs>
คือตั้งใจพามาด้วย
ใช่
บ้านเกิดของเรา
ใช่ครับผม
ชื่อน้องอะไรฮะ
ไอซ์ครับผม
น้องไอนะอยู่ที่ตาก
ครับ ใช่ครับ
น้องอยู่ที่
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีครับทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ
ใช่ครับผม
เดินทางมากี่วันแล้วเนี่ย
ผมเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อตี 3เนี่ยแล้วก็มาจอดนอนอยู่นี่เลย
อ๋อ จอดนอนอยู่นี่เลย
ใช่
แล้วก็เสร็จแล้วก็ กะว่าจะเที่ยวพื้นที่จังหวัดตากกี่วันเนี่ย
ใช่ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมไล่เก็บนิดๆหน่อยๆรายละเอียด
แล้วบรรยากาศ ทั่วไปที่ม่อนหมอกตะวันเป็นไงบ้างฮะ
อากาศดีครับผมบริสุทธิ์มีหมอกมีลมอากาศเย็นสบายต้องมาที่นี่ให้ได้ รู้สึกว่าดี